วันนี้เราจะมาพูดถึง Nissan Kicks นะครับ รถดีที่ถูกลืม มันแตกต่างจากระบบ Hybrid ยังไง ไปฟังกัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ Nissan Kicks จะใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร DOHC 12 วาล์ว 3 สูบ ซึ่งเครื่องยนต์นี้นะครับจะมีหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียว เพื่อส่งกระแสไฟฟ้าไปที่อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ก็คือตัวแปลงไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็จะส่งต่อไปยังมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เองนะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้กำลังอยู่ที่ 129 แรงม้า ให้แรงบิดที่ 260 นิวตันเมตร ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้เก็บไฟฟ้านะครับจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 1.57 กิโลวัตต์อาว 4 โมดูล และเทคโนโลยี e-power นี้เองนะครับที่ทำให้ Nissan Kicks วิ่งได้ใกล้เคียงกับรถไฟฟ้ามากที่สุด และก็ยังมีอัตราเร่งที่สนุกนะครับ ไม่ต้องรอรอบ แล้ว e-power แตกต่างจากระบบ Hybrid อย่างไร e-power นั้นก็จัดอยู่ในระบบ Hybrid เหมือนกัน แต่ e-power ให้แรงบิดที่ดีทันที แล้วก็คงที่ความเร็ว และใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพียวๆในการขับเคลื่อนล้อให้หมุนไป ส่วนเครื่องยนต์นั้นมีหน้าที่แค่ปั่นไฟอย่างเดียว ถ้าดูจากรูปการนี้ทำให้เครื่องยนต์นั้นอัตราการสึกหรอนั้นมีน้อยมาก เพราะเครื่องยนต์นั้นทำหน้าที่แค่ปั่นไฟอย่างเดียว แต่ในส่วนของรถ Hybrid นั้นเครื่องยนต์เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก และมีพลังงานจากไฟฟ้าเข้ามาทำงานในช่วงความเร็วต่ำ แต่หากต้องใช้ความเร็วสูง เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะทำงานร่วมกัน ซึ่งนั่นก็คือข้อแตกต่างนะครับระหว่าง e-power กับ Hybrid ในระบบ Hybrid นะครับ เครื่องจะทำงานตลอดเป็นหลักนะครับ ส่วนใน e-power นั้นเครื่องมีหน้าที่แค่ช่วยปั่นไฟอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากความสึกหรอของเครื่องยนต์แล้ว รถ Hybrid เครื่องยนต์จะสึกหรอมากกว่าในระบบของ e-power นั่นเอง ส่วนมิติขนาดตัวรถ Nissan Kicks นะครับ มีความยาว 4,290 มิลลิเมตร กว้าง 1,760 มิลลิเมตร สูง 1,615 มิลลิเมตร นี่ก็เป็นข้อเสียเปรียบนะครับของ Nissan Kicks มิติขนาดตัวถังอะไรมันก็จะดูเล็กกว่าเพื่อนๆเขา แต่มันก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ มันก็นั่งได้สบายเหมือนกัน เพราะว่ารถไซส์แบบนี้ก็มีส่งไปขายในตลาดยุโรปด้วยนะ Nissan Kicks เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตาม Subscribe ด้วยนะ